เบิ่งนาข้าว บรรยากาศตอนเช้าหอมหญ้านะครับหอมหญ้าหอมข้าวนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับบนมอง หลักเสาไฟเนาะ ติดถนนใหญ่ กับบรรยากาศ ก็เฮ็ดเป็นมอง เฮ็ดเป็น รีสอร์ทไว้พักก็น่าที่ดีนะครับ ปลูกข้าวปลูกอ้อยนำ เฮ็ดรีสอร์ทไว้คนพักนำก็น่าที่ดี คันมีเงินทุนว่า เฮ็ดรีสอร์ท จักสี่ห้าหลังแล้วก็ ให้เห็นมีนาข้าวนำ มีป่าอ้อยนำนะครับ บรรยากาศเนาะ ติดถนนใหญ่คนก็จะได้มาพักผ่อน จัก เอาขึ้นนะจักสองร้อยก็พอ <laughs> ให้คน เดินทางมาได้พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวคันมีเงินทุนสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ เฮ็ดถนนเข้ามา บรรยากาศดีนะครับ ตื่นขึ้นมาเห็นนาข้าวไปเลย นะครับ ที่ปีนี้ต้องโละอ้อย ตรงนี้ครับ ที่ต้องโละอ้อยตรงนี้มา มาปลูกข้าวครับเพราะว่ามัน ปีกายราคามันก็บ่ดี แถมมาแล้งโพดพอแล้งโพดหาพันธุ์อ้อยยาก เลยปลูกข้าวเลย บัดนี้ปีนี้เห็นไปขึ้นป้ายราคาดีก็ย้านได้มาปลูกใหม่อีกเที่ยหนึ่งอยู่ นะครับก็หมุนเวียนเอาจั่งซี้ล่ะ นะครับ บรรยากาศดู อุดมสมบูรณ์ได้มีน้ำปีนี้ หม้องนี้มันลุ่ม เพราะมันลุ่มมันก็ได้ปลูกข้าวครับมันได้ ได้ดี ข้างเทิงนี่ปลูก อ้อย ปีรุ่นก็ปลูกแมนปลูกมันโลดจั่งซี้นะครับ คันพี่น้องอยากแวะเข้ามาเล่นก็ เข้ามาเบิ่งได้นะครับ ไร่อ้อยตาส่านนะครับ ติดถนนถนนใหญ่เลยครับนี่ ถนนเห็นหลักเสาไฟเนาะข้างหน้า ถนนใหญ่ เส้นอุดรชุมแพนะครับ มาเบิ่งมา มาเบิ่งมาแย่งกันได้นะครับ บรรยากาศดี มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ เฮ็ดคันแท่ใหญ่เอิดเทิดไว้พุ่นน่ะ หม้องมันบ่มีน้ำมันก็บ่มี นี่คันมีงัวเนี่ยมากินหญ้าดีเลยครับนี่ ดึงพุดๆออกเลยหญ้า ตะกี้แปลงหม้องนี้ก็เป็นปลูกข้าวครับเอ้ยปลูกอ้อยบัดนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นปลูกข้าว มันก็เป็นสระน้ำสระน้ำก็บ่ค่อยมีน้ำปานใด หม้องมันแห้งข้าวก็แห้ง ตามสภาพมันนะครับ ตะกี้เอาไก่มาเลี้ยงนี่ครับไก่ไข่มาเลี้ยงนี่ ไก่ไข่ก็ดีนะครับมาเลี้ยงทุ่งนาก็ดี ก็เอามาเลี้ยงตั้งแต่เป็นแบบบ่ครับก็ตัวละยี่สิบเก้าบาท เจ็ดเดือนถึงได้ไข่ ไข่ก็ แผงละสามสิบหน่วยก็ขาย ขายไป แผงละแปดสิบบาทนะครับตอน ก็ตกต้นทุนหัวอาหารก็ พอใช้ได้อยู่เด้อครับหัวอาหารก็ คือคำนวณแล้วมันตกฟอง โตละบาทหนึ่งนะครับค่าอาหารค่าหัวอาหาร โตละบาทหนึ่ง นะครับผู้ใดแวะไปแวะมาทางนี้ก็มาเข้าห้องน้ำได้นะครับมีห้องน้ำให้ เดี๋ยวสิมาปรับปรุงให้มันดีๆ ครับ สิพากันมานอนนานี่แหละโซลาร์เซลล์มา นอนนะครับ บรรยากาศ ปลูกตะโคงตะไคร้ไว้เด้ เนี่ยมันติดถนนใหญ่ครับ คนก็มาอยู่นาแล้วล่ะซุมื้อนี้ นาข้าวเนาะ นาข้าวหว่าน นะครับคันเฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ดหม้อง ให้คนมาเข้าห้องน้ำผมว่าน่าสิเหมาะอยู่ มีรถแล่นผ่าน ครับ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดแบบเพิ่นว่าที่ว่าเอา เอาเลื่อยตัดหญ้ามาตัดนะครับ ตัดทั้งหญ้าทั้งข้าวไปนำกันเลย โอ้หม้องมันมันบ่มีน้ำมันก็ แห้งเลยครับ บรรยากาศ มันติดถนนใหญ่ตั่ว แต่มาเฮ็ดรีสอร์ทไว้อยู่ เดี๋ยวเวลาเราสิเปลี่ยนไปปลูกอ้อยเราก็ปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกไปเลยนะครับเฮ็ดใหม่แล้วเฮ็ดเป็นให้มันปลูกเป็นล็อกเอา สภาพบรรยากาศนะครับ ทางเข้าทางออก ติดถนนใหญ่นี่นะครับ เส้นอุดรชุมแพเรานี่แหละครับ ไปมาง่ายหาผู้ใดอยากมาเล่น มาแนะนำแหน่เด้อครับ หาผู้ใดอยากมาแนะนำเฮ็ดเกษตรจั่งใดดีนะครับแลกเปลี่ยนกัน นี่ก็เฮ็ดแบบบ้านบ้านเอา เส้นข้างหน้านี่ครับ ติดถนนใหญ่นี่แหละ ถนนใหญ่เลย